ไปตลาดเจอมะเขือเทศต้องหยุดฟังไหมคะ
หยุดมารยาท
กูจีหอดบ้านบ่
อาบน้ำยังไงไม่ให้เปียกคะ
ใส่เสื้อกันฝน แล้วเอาหมวกคลุมผมอะมาครอบหน้าไว้ แล้วที่
คาราไมเอาไว้ทาเลยคะ
เอาไว้ใส่กับนม
ฮะ
ฮะ
คาราไมหวานๆนะ
แต่นั้นคาราเมล ทำไมซีอิ๊วขาวถึงเป็นสีดำคะ
มันโดนแดด
ลืมทากันแดดแล้ว
ใช่คือบางทีอ่ะแม่งคนผลิตไม่รู้เว้ยพอผลิตแล้วเสร็จปั๊บไว้วางตากแดดไว้
ถุงหูหิ้วทำไมไม่ใช้มือถือคะ
จะบอกว่าถุงหูหิ้วมันกดสมาร์ทโฟนไม่เป็นแต่ถ้าเกิดมันใช้มือถือขึ้นมาเมื่อไหร่อ่ะคือจะเห็นมันอัพรูปใน Facebook เว้ย
ผ้าขาวม้าเป็นผ้าขาวไหม
ขาวมันต้องทำจากม้าตัวสีขาวด้วย ถ้าเป็นขาวม้าของแท้มันจะเป็นม้ายูนิคอร์น
พระเจ้าตากคู่กรุงศรีทำไมไม่คู่กสิกรคะ
ฝัน
เราบ่มีเครดิต เรากูก็ได้เต่าทำไมถึง
มีกระดอง
มีกระดองอ๋อเพราะว่าเต่าอ่ะถ้าไม่ดองอ่ะ
ไม่อร่อยเลย
มันจะอายุไม่ยืนครับ
เก็บไว้ไม่ได้นาน
ใช่มันจะเก็บไว้ไม่ได้นาน เชื่อไหมถ้าเป็นของดองมันจะอยู่ได้นานมาก มึงลองมีกระดองนะ มึงจะอายุพันปี
ทำไมแลมโบ้ไม่มีโบครับ
เพราะว่าเวลาไปรบอ่ะคู่ต่อสู้จะไม่กลัวครับถ้าแลมโบ้ผูกโบไปอ่ะมันจะเหมือนโคนัน เขาจะแยกไม่ออกระหว่างแลมโบ้กับโคนัน character มันจะซ้ำครับ
ไฟบ้านผมดับครับ
เปิดครับ มันจะมีปุ่ม เดินไป มันจะดังแต๊ะ